มาทุกคนมื้อเช้า แม่แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้อัวรั่วเลยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บ เนี่ยทำคลิปแบบนี้แหละ จะได้ไม่มีใครมาทวง <laughs> จะไม่มีใครมาสั่งห้ามมันเป็นสิทธิ์ของเราฝากถึงยูทูบเบอร์ทุกช่องนะคะ ถ้าไม่อยากมีปัญหา ไม่ต้องไปเกาะใครหรอกค่ะทำคลิปเองเนี่ยต้องชื่นชม กลุ่มที่เขากินนะเขาทำกินนะ ทำอาหารนะพวกเขาโคตรฉลาดเลย พวกเขาเก่งนะ อืมแม่นี่โง่ ไปเกาะคนนู้นไปเกาะกระแสตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้น โง่ เริ่มต้นใหม่ยังไม่สายหรอกเลยว่า <laughs> ขออภัยจ้ะตดไปด้วย กินไปด้วย เพราะว่า มันอ้วนรั่วเนี่ยภาษาอีสานว่าอ้วนรั่วคือแบบ น้ำแกงมันแบบ ข้นนะ เพราะว่าเราใส่ข้าวคั่วนี่ลูก อืม โอ้ยมันฟินมากกันได้ข้าวเหนียวจ้ำนี่มันแซ่บ อันนี้ไม่กินกับข้าวเจ้าอ่ะ อืม อร่อยทุกคน แต่ข้าวเจ้านี่ก็ข้าวใหม่นะ อืม ข้าวเอ่อ อะไรวะ ไดโนเสาร์ อืม ลูกจำไว้นะยี่ห้อไดโนเสาร์เนี่ยแพง แต่มันเป็นข้าวใหม่ อืม ก็ต้องขอบคุณขอบคุณลูกๆที่ส่งมาให้ อืม อร่อย ราดข้าวสวยยังอร่อยเลยคิดดู ใบย่านาง เขาเขาคั่นเอาน้ำมันเข้มข้นมาก อร่อย ได้แรงจริงๆเผ็ด อันนี้ก็คือ มันโจกโจกเหรอ <laughs> ปลากระพงเอ้ยปลาแซลมอน ตั้งแต่มื้อนี้จะได้จะกินข้าวได้เยอะอยู่ แซ่บพอไม่กินยา อ่าไซนัสอะ เอาชอบเนาะเออ อร่อย ปลาทู ปลาทูไม่ต้องทอดให้เกรียม อร่อย ของแท้ของแท้ อืม แกงหน่อไม้ อีสานบ้านเฮามันต้องเข้มข้นแบบเนี้ย อืม บางคนบอกว่า ใส่อะไรลงไป ใส่หอมแดง ใส่กระชาย ใส่เกลือ ใส่พริกลูก บางคนนี่ ใส่พริกสดลงไปก็มีเลย อร่อย อืม แซ่บ โอเคทุกคน บ๊ายบาย เบิ่งคลิปให้แม่เลยเด้อ